ว่าไงมึง
มึงเห็นข่าวในเน็ตยัง
ข่าวอะไรวะ
ยังไม่เห็นก็ไม่เป็นไร แต่มึงห้ามไปให้สัมภาษณ์นักข่าวคนไหนเด็ดขาด ที่เหลือเดี๋ยวกูจัดการเอง
ฮะ
นี่ที่พูดออกไปเคยฟังกันบ้างไหมคะ ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ยังมีความเป็นคนอยู่ปะสนใจแต่เรตติ้งแต่ยอดวิวเหรอวะทำอย่างนี้ได้ไงหลบไป
นะคะ มาได้ไงอ่ะคุณหญิงย่ารู้หรือเปล่า
เราก็บอกคุณย่าว่าต้องมาเคลียร์งานนะ เรื่องข่าวอะไม่ต้องสนนะ ส่วนเรื่องรูป เราคิดว่านักข่าวน่าจะยังไม่รู้ ใครก็ตามที่ส่งมาน่าจะยังไม่บอกนักข่าว ที่เรามาหาชมวันนี้ เราจะบอกว่าเราจะแถลงข่าว เราจะบอกความจริงทั้งหมดว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้น ชมจะได้หลุดออกจากการเป็นผู้ต้องหา
เหยื่อเหรอ เพราะว่าคนในเน็ตบอกพี่แบบนั้น เพราะว่าเขาให้กำลังใจพี่ใช่ปะ แล้วความเป็นจริงมีใครอยู่ข้างพี่บ้าง มีใครเชื่อในสิ่งที่พี่พูดบ้าง ทุกคนเขาก็อยากเชื่อในสิ่งที่เขาอยากเชื่อทั้งนั้นแหละ
เราพอกันแค่นี้เถอะ
ชม
เรื่องระหว่างเราสองคนน่ะ มันผิดตั้งแต่แรกแล้วอะ แล้วตอนนี้ผลที่มันตามมา มันก็เกิดจากการที่เราสองคนไม่ห้ามใจ กระดุมที่มันติดผิดตั้งแต่เม็ดแรก ยังไงมันก็ผิดไปตลอดนั่นแหละ
แต่ชมก็รู้ว่าเรารักชม เราไม่ได้รักฉัตรฟ้า แต่ที่เราต้องแต่งงานกับฉัตรเนี่ยมันเป็นเพราะว่า
เพราะฉัตรท้องเหรอ เรารู้มาตั้งนานแล้วแหละ ว่าเธอแอบไปมีอะไรกับฉัตรตอนที่คุยกับเราอยู่อะ แต่เราก็ทำเป็นโง่ไง เพราะเราคิดว่ามันคือความรัก
ชม เรารักชม ถ้าฉันไม่บังคับให้เราทำเรื่องแบบ
เฮ้ยตอนนี้มันไม่ได้สำคัญแล้วปะ เรามาไกลแล้วเว้ย เธอกลับไปเถอะ ก่อนคนอื่นมาเห็นแล้วมันจะยิ่งแย่ไปกว่าเดิม
ชม เราอยากอยู่กับชมนะ เราอยากต่อสู้ไปกับชม
สู้แล้วมันได้อะไรอะ ได้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเหรอ ได้สู้คดีเป็นปีๆเพื่อรอพิสูจน์ว่าเราสองคนบริสุทธิ์เหรอ มันไม่มีใครเชื่อเราหรอกเว้ย เราจบกันแค่นี้ดีกว่า ก่อนชีวิตเราสองคนมันจะพังจริงๆ
ขอโทษค่ะ
คุณ
คุณ
รถเป็นไงบ้างอะ ที่อยู่เขาได้บอกอะไรไหม
เขาบอกว่าเบรกน้ำมันมันรั่ว
เขาไม่ได้บอกว่ามีอะไรผิดปกติเลยเหรอ
ไม่นะ ขอบคุณมากนะ ที่เมื่อวานช่วยฉันอะ
คุณปลอดภัยก็ดีแล้ว เรื่องเมื่อวานที่คุณพูดอะ ผมไม่ได้มาทำคดีนี้ด้วยอคติส่วนตัวหรอกนะ นี่ คุณไม่ได้คิดว่าผมเป็นคนเจาะน้ำมันเบรกคุณใช่ไหมเนี่ย
แล้วคุณทำหรือเปล่าล่ะ
ถ้าผมจะแก้แค้นคุณจริงๆ ผมจะช่วยคุณทำไมล่ะ
คุณอาจจะสร้างภาพเป็นตำรวจที่ดีก็ได้
อ่านนิยายเยอะไปนะคุณเนี่ย แต่ก่อน คุณก็หัวเราะเก่งแบบนี้แหละ
ก็ดูแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้สิ ใครจะไปหัวเราะไหว
นี่คุณไม่รู้จริงๆใช่ไหม ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องสาวคุณกันแน่
ถ้าฉันรู้อ่ะ คุณคงไม่นั่งอยู่ตรงนี้หรอก
คุณว่าเป็นไปได้ไหมที่น้องสาวคุณจะปลอดภัยดี แต่เขาแค่อาจจะหลบอยู่ที่ไหนสักที่ พวกเรา ระดมกำลังกันตามหาอย่างเต็มที่แล้ว ในป่ามันก็ลึกมาก ผมว่าน้องสาวคุณน่ะ ไม่น่าจะไปไหนได้ไกลนะ ถ้าเขายังบาดเจ็บอยู่อย่างนั้นน่ะ
คนอย่างน้องสาวฉันเนี่ยนะ หลบอยู่ในป่า ไม่มีทางหรอก น้องสาวฉันรักสบายที่สุด ถ้าบอกว่าหนีไปหลบอยู่ที่คอนโดเนี่ยก็ว่าไปอย่าง
คุณคิดว่าน้องสาวคุณอาจจะอยู่ที่คอนโดจริงๆเหรอ
ไม่ใช่หรอก น้องฉันบาดเจ็บขนาดนั้นอะ จะไปไหวได้ยังไง
มีอีกเรื่องนะที่ผมสงสัยแต่ว่า คุณแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าตอนที่น้องสาวคุณถูกแทง เขาถูกแทงจริงๆ
ทำไมวันนี้มึงแดกกาแฟร้านนี้ ปกติกูเห็นมึงแดกกาแฟร้านตรงหัวมุมนู้นไม่ใช่เหรอ
ร้านนี้มันดูน่าสนใจกว่า
อ๋อ มึงอย่าบอกนะว่ามึงสนใจคนนี้เป็นพิเศษ
ไอ้สนใจอะใช่ แต่ไม่ใช่แบบที่มึงคิด
แล้วมึงไปคุยอะไรกับเขาอะ
กูก็แค่ถามในสิ่งที่กูสงสัยอยู่ตลอด แต่ดูจากปฏิกิริยา กูว่ามันอาจจะมีอะไรมากกว่าที่กูคิด
เอาไง จะตามไปดูไหม
ไม่ เดี๋ยวเขาก็มาหาเราเอง
ว่าไงพี่
คิดว่าฉัตรจะกลับห้องมันไหม
คอนโดมันอะนะ สภาพอย่างมันอะแค่เดินยังไม่ไหวเลย
พี่ก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่พวกเราแน่ใจจริงๆใช่ไหม ว่ามันโดนแทงจริงๆ
พี่หมายความว่าไงอะ
คือ ช่างมันเถอะ ว่าแต่ พี่บัวมีคีย์การ์ดห้องมันไหม
ไม่มีอะ แต่พอมีวิธีอยู่นะ
ตำรวจให้พีมาดูนะคะ เผื่อจะเจอเบาะแสอะไรบ้าง
เห็นข่าวแล้วค่ะ ทางนี้ก็เป็นห่วงคุณฉัตรอยู่เหมือนกัน ถ้าคุณพีมีอะไรช่วยบอกได้เลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
บัว เป็นไงบ้าง ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยอายังไม่ได้คุยกับบัวเลยนะ ตำรวจเขาอัปเดตว่ายังไงบ้าง
ก็ ไม่ได้มีอะไรคืบหน้านะคะ จริงสิคะ แล้ววันนั้น อาบอกว่าอาอยู่ที่ไหนนะคะ
ก็อย่างที่อาบอก ระบบ on grid ที่ฟาร์มมันเสียอาก็เลยต้องรีบเข้าไปดู ถ้าไม่อย่างนั้นตอนกลางคืนที่ฟาร์มจะไม่มีไฟฟ้าไว้ใช้ จริงๆอาก็ไม่อยากจะเร่งรีบเรื่องนี้หรอกนะ แต่ว่า ถ้าฉัตรฟ้าหายตัวไปเนี่ย ส่วนแบ่งในพินัยกรรมจะถูกเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหม
ฉัตรฟ้าแค่หายตัวไปค่ะ ยังไม่ได้ตาย
อาก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะแต่ว่า
บัวว่าตอนนี้เรายังไม่ควรพูดเรื่องนี้นะคะ อาคาจร
พี่มังกร ก็เจม
โอ้ สวยอ่ะ แกมเบอร์
คอเนี้ยพี่ตั้งใจสุดๆเลยอยากให้แบรนด์เนี่ยมีเทรนด์ใหม่ๆบ้าง ใช่ไหม ถ้างั้นพี่ไปอาบน้ำก่อนนะ
อ๋อ
ทั้งหมดนี่คือยาฆ่าแมลงเหรอคะ ถ้าหลักฐานชิ้นนี้หลุดออกไป บริษัทของเราต้องแพ้คดีสารพิษแน่นอน
คุณ